จ้าเอสวัสดีครับ ผมปุ้ยจักรกลครับ วันนี้จะมานำเสนอแท่นอัด ขวดเพชรตัวนี้อัดขวดเพชรนะครับมี2ตัวตัวนี้เป็นโครงเปล่าครับ2ตัวนะเดี๋ยวราคาผมจะบอกว่าสุดคุ้มแน่นอนส่วนตัวนี้ พร้อมใช้งาน นะครับตัวนี้เป็นด้านหลังนะครับ ตัวนี้จะเป็นด้านหลังนี่ พออัดเสร็จออกด้านหลังก็ได้ด้านหน้าก็ได้นะครับแต่ส่วนมากเขาจะออกด้านหลังด้านหน้าดันเข้าใหม่นะครับสามารถอัดได้เมื่อเช้าวัดอยู่70 คูณ 80นะครับน้ำหนักก็แล้วแต่ที่อยู่ที่70 ถึง 80 กิโลกรัมนะครับ ตัวนี้พร้อมใช้งานได้เลยนะครับมอเตอร์เป็นมิตซูนะครับ10แรง ไฟ3สายนะครับ3เฟสนะครับถังไฮดรอลิกพร้อมเครื่องตัวนี้พร้อมใช้งาน2ตัว คือ1ตัวพร้อมใช้งาน1ตัวเป็นโครงเปล่า ลดสุดพิเศษก่อนปีใหม่ครับ4วันเท่านั้นครับ 70,000 บาทลูกค้าพร้อมยก คุยถูกใจช่วยเขาลดอีก 5,000 2ตัวนี้ครับพี่น้องใช้งานได้ 100% สนใจติดต่อที่เบอร์โทร 0860408452 และก็095 หา964
924
924
7995
7995ทำไมไม่พูดเอง
<laughs> มาอยู่นู่นไง
โอ้มาอยู่นี่ <laughs> โอ้ยบอกเสียงดังเลยพี่น้องมาอยู่นี่ครับนี่ครับพร้อมใช้ครับด้านหน้าก็เปิดนี่ปึ๊บ ปึ๊บ อันออกนี่ครับอัดเข้ามานี่ นะครับนี่คือสายไฟที่เราถอดมาตอนที่เขาทำอยู่เนี่ย เราได้งัด ก้อน ขวดเพชรออกด้วยนะครับ เครื่องพร้อมใช้นะครับนี่กล่องไฟเนี่ยยังอยู่ดีหมดเลยนะครับ เป็นสวิตช์ปิดเปิดครับ ไม่อันตรายนะครับ เครื่องเราพร้อมใช้ทุกตัวนะครับถ้าไม่พร้อมใช้เราตัดเศษขายไปแล้วนะครับ อย่าลืมครับ4วันเท่านั้นครับ2ตัว 75,000 ผู้ถูกใจคุยถูกใจลดให้อีก 5,000 ฝาก เฝ้าซื้อเด้อไปเฝ้าซื้ออีก4มื้อ ของดีมี2ตัว พร้อมใช้1ตัวโครงปลา1ตัวครับสวัสดีครับ